น้ำตาลอ่อนๆนะคะอ่าอันนี้แบบปูกาวแล้วนะคะ ผ้ายังนุ่มอยู่เลยนะคะ เห็นไหมคะ ลายใหม่ๆ สีใหม่ๆ มาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ และสีสวยนะคะ สีออกกากีอมกะไม่ใช่อมกะปิ ออกกากีอมน้ำตาลนะคะ ปูกาวแล้วค่ะ ปูกาวแล้ว ลายก็สวย สีก็สวยนะคะ ลายก็สวย สีก็สวยค่ะ เราผ่านกันไปหลายคลิปเลยยังไม่ได้เอาผ้าหมักโคลนมาให้ชมเลยนะคะ อันนี้ลายสวยๆ สีสวยๆ ออกอ่าสีน้ำตาลอ่อนๆ อมกากีกากีนะคะ มีผืนเดียวค่ะ ก็จับจองกันมาได้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทค่ะ สองพันสองร้อย บาทนะคะผืนต่อไปนะคะ ผืนต่อไปเป็นสีคล้ายๆกันสีน้ำตาลอ่อนๆค่ะ สีน้ำตาลอ่อนๆ อันนี้จะเป็นลายดอกบัวนะคะ หรือลายไทยค่ะ สวยมากเลย แล้วคนนี้ฝีมือทอแน่นมาก ทำให้ลายดอกคมชัดนะคะ การที่ทอมืออยากจะรู้ว่าคนไหนทอแน่นไม่แน่น ต้องดูที่ลายเขานะคะ จะเป็นลายดอกที่คมชัดมาก ทอแน่นนะคะอันนี้เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ เชิงก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ สวยทั้งผืนเลยนะคะ สวยตลอดผืน ยืนพื้นด้วยสีออกประมาณสีสีกากีสีครีมนะคะ แล้วยกดอกสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ยกดอกสีน้ำตาลอ่อน สวยงามค่ะ ผืนนี้บอกเลยว่าสวยงามนะคะ อัดผ้ากาวหรือปูกาวเรียบร้อยนะคะราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะคะ สองพันสองร้อย บาท สวยๆ งามๆนะคะ แต่ละผืน สวยทุกผืนนะคะ อีกผืนหนึ่งนะคะ อีกผืนหนึ่ง อันนี้เป็นสีส้มอิฐนะคะ ท่านใดชอบใส่สีส้มอิฐนะคะ สวยค่ะ ทำให้เชิง เอ่อ ทำให้ตัวซิ่นมีความโดดเด่นขับผิวนะคะ สีส้มอิฐนะคะ ลายก็สวยๆนะคะ ลายก็จะอยู่ประมาณนี้สีส้มอิฐของเรามีสองผืนนะคะ เอาไว้สำรอง สีส้มอิฐมีสองผืนนะคะ ปูกาวแล้วทุกผืนนะคะ คลิปนี้ปูกาวทุกผืนนะคะ สีส้มอิฐนะคะ สีส้มอิฐนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามนะคะ ใส่กับเสื้อสีอ่อนๆเนี่ยสวยเป๊ะเลยนะคะ อัดผ้ากาวแล้วนะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทค่ะ สองพันสองร้อย บาท อ่ะ อีกผืนหนึ่ง อันนี้ยืนพื้นด้วยสีเอ่อชมพูอ่อนๆ ยกดอกสีแดงนะคะ สวยค่ะ เป็นลายดอกบัวหรือลายไทยนะคะ ลายดอกบัว หรือลายไทยๆนะคะ สีออก คือ คือเขาสีสดแต่เขายืนพื้นเป็นสี อ่า ครีมครีมออกชมพูอ่อนๆนะคะ ก็เลยทำให้ อ่า สีไม่สดมากนะคะ สีออกครีมครีมยกดอกสีแดงนะคะ ยกดอกสีแดงท่านใดชอบความสดใสนะคะ ผืนนี้นะคะ สีแดงค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะคะ สองพันสองร้อย บาทค่ะ จับจองกันมานะคะ สองพันสองร้อย บาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ เอามาอีกผืนหนึ่ง สีชมพูอ่อนนะคะ สีชมพูอ่อนนะคะ ท่านใดอยากใส่สีชมพูอ่อนนะคะ บางทีอ่ะมันจะมันอ่อนมากเลยนะคะ เป็นแต่มันเป็นสีชมพูนะคะ ชมพูอ่อนเลยนะคะ ชมพูอ่อนๆ ลายสวยลายดาวกระจายค่ะ ลายดาวกระจายออกชมพูเลยนะคะ ไม่ขาวนะคะ ออกชมพูอ่อนๆเลยค่ะ ไม่รู้จะให้ดูมุมไหนดี ออกชมพูอ่อนๆค่ะ ลายดาวกระจาย ชมพูอ่อนๆ ยกดอกสีชมพูอ่อนๆนะคะ นี่ค่ะ ยกดอกสีเนี้ยหวานมาก ของจริงอะสีสวยนะคะ แต่ความที่เขาเป็นสีสว่างอะเขาก็จะไม่ค่อยขึ้นในกล้องนะคะ จริงๆแล้วมันเป็นลายที่สวยนะคะ ลายดาวกระจาย แล้วก็ยกดอกสีชมพูอ่อนๆค่ะ สวยนะคะ ผืนนี้ของจริงสวยมากเลย สีชมพูอ่อนๆนะคะ สองพันสองร้อย บาทค่ะ สองพันสองร้อย บาท ราคาหน้าร้านเลยนะคะ ราคานี้เป็นราคาที่เราขายหน้าร้านเลยนะคะ ผืนสุดท้ายนะคะ เป็นสีแดงนะคะ สีแดงช้ำๆนะคะ สีแดงช้ำๆ เป็นลายดาวกระจายเหมือนเมื่อกี้นะคะ สีแดงช้ำๆนะคะ ให้ดูลายใกล้ๆนะคะ เป็นสีแดง อ่า พื้น ยืนพื้นสีแดงยกดอกสีดำนะคะ ยืนพื้นสีแดงยกดอกสีดำนะคะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ สวยงามค่ะ ราคาก็อยู่ที่ สองพันสองร้อย บาท สองพันสองร้อย บาทนะคะ แดง สีแดงเลยนะคะ ชอบใจก็ทักทายมาหรือดูที่หน้า Facebook หรือหน้าเพจร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ เราก็จะมีอยู่ในเพจนะคะ ก็ชมกันได้หากใครชมไม่ทันก็ลอง แอดไลน์มาก็ได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นะคะ ก็ถ้าบันทึกเบอร์มันก็จะขึ้นเป็นไลน์มานะคะ แล้วเรามาคุยกันทางไลน์ก็ได้นะคะ เราจะพยายามทำให้ชมแทบทุกวันนะคะ พยายามจะหา สีหาสิ่งดีๆ หรือหาซิ่นสวยๆที่อยู่ในร้านนะคะ วันนี้ให้ดูแบบนี้อีกวันให้ดูอีกวันนะคะ ก็ต้องติดตามชมกันเองนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เป็นกำลังใจกับแม่ค้านะคะ จะได้หา สิ่งสวยๆงามๆมาให้ชมกันทุกวันนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้แล้วพบกัน วันต่อๆไปกับซิ่น